สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show วันนี้จะชวนผู้ชมมาติดตามเรื่องของวิกฤตวัยกลางคนนะคะหรือ midlife crisis ค่ะหลายคนเคยได้ยินเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย midlife crisis คือคนที่อายุเท่าไหร่อาการยังไงเพื่อเราจะ checklist ตัวเองนะคะว่าเราอยู่ในภาวะวิกฤตวัยกลางคนหรือเปล่านะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางด้านของแพทย์หญิงณัฐพัฒน์ลำเลียงพลนะคะจิตแพทย์จากทางด้านของ Bangkok Mental Health Hospital ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอก่อนอื่นเรียนถามอย่างนี้วิกฤตวัยกลางคนนะคะวัยกลางคนก่อน
ค่ะ
<laughs> ในคำนิยามนี้คือต้องอายุสักประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ อา สี่สิบถึงหกสิบ ค่ะ
แล้วอาการที่เขาบอกเป็นวิกฤตวัยกลางคนหรือ
ค่ะ
midlife crisis คือเป็นยังไงคะ
อืม ๆ ๆ อ่า Midlife Crisis เนี่ยมันก็คือเรื่องของเวลาที่เราอายุไปถึงจุดที่เราเรียกว่าวัยกลางคน
โอเค
<chuckles> แล้วมันก็เกิดความรู้สึกที่ว่ามันไม่ค่อยพอใจในชีวิต หรือมันเป็นการย้อนมองชีวิตตัวเองที่ผ่านมา แล้วมันรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ มันถึงวัยนี้แล้วนี่ ทำไมมันยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คาด
อือหือ
หรือมันผ่านมาในวัยนี้แล้ว แต่ว่าเราพลาดอะไรไปตอนเราวัยรุ่นเหรอ อ่า มันเป็นความไม่พอใจและความเสียดายเมื่อเราถึงวัยกลางคน มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาทางจิตใจขึ้น บางคนก็จะเกิดจากการเปรียบเทียบคนรอบข้าง แต่บางคนก็เกิดจากตัวเองที่ตั้งเป้าหมายบางอย่างของชีวิตไว้
อืม
แต่พอถึงเวลา อ้าวเราไม่ได้ไปตามเป้าหมายที่เราอยากจะเป็น
อ๋อ ค่ะ
มันง่ายๆก็คือมันเป็นเรื่องของความเครียดหรือว่าความไม่พอใจเมื่อถึงวัยกลางคน
มันมันจะมี checklist ไหมคะคุณหมอว่าแบบอาการแบบไหนหรือแบบไหนถึงเรียกว่าเราเข้าข่ายแล้วอะคะหมอ
อา อือฮึ อาค่ะ เนื่องจากเหตุมันเกิดจากความไม่พอใจ
ค่ะ
ดังนั้นอาการหลักๆอะค่ะ มันก็จะออกมาเป็นอาการด้านอารมณ์ของความไม่พอใจ
อือหือ
สิ่งที่สังเกตได้ก็จะเป็นพวกอารมณ์เศร้าลึกๆ มันจะไม่ได้เศร้าฟูมฟายร้องไห้ หรือเศร้ามากเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้า แต่มันเป็นความเศร้าที่เกิดจากความผิดหวังที่ชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ตามเป้าหมายของตัวเอง
อ๋อ อืม
มันก็จะไม่ค่อยสุขกับชีวิตในปัจจุบัน
อ๋อ
ฮอร์โมนมันจะลดลงไปเรื่อยๆตามอายุที่มากขึ้น
ค่ะ อืม
ก็ทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงเท่าเดิม พอร่างกายไม่แข็งแรงเท่าเดิมก็ก่อให้เกิดความเครียดอีก
ถ้าหากว่าเรารู้ตัวว่าเอ๊ะเราเริ่มเหมือนที่คุณหมอบอกแล้วเราเราจัดการตัวเองยังไงดีคะ
อืม อา อันดับแรกคือการยอมรับค่ะ
ค่ะ
อา มันจะเกิดพวกอารมณ์เศร้า อารมณ์ผิดหวังพวกนั้นเกิดขึ้นมาในใจ
อืม
ก็ไม่ต้องไปปฏิเสธอารมณ์
ค่ะ
มันเศร้าก็ให้รู้สึกถึงมัน เพราะถ้าเราไปปฏิเสธความรู้สึกอะค่ะ เราก็จะจัดการมันไม่ได้ ดังนั้นก็ยอมรับว่ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้นกับเราแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ให้ระบายความรู้สึกนั้นออกไปอะค่ะ อาจจะคุยกับคนที่ไว้ใจก็ได้ หรือถ้าไม่มีใครให้พูดด้วยเราจะเขียน
อืม
ก็ได้เหมือนกัน พอระบายแล้วต่อไปที่แนะนำก็คือให้มองดูเรื่องเป้าหมายของชีวิต
อืม
ดังนั้นเนี่ยอาจจะลองมองหาเป้าหมายในชีวิตใหม่ก็ได้นะคะ บางคนก็แนะนำว่าลองทำสิ่งใหม่ก็ได้
ค่ะ
นะคะ หางานอดิเรกใหม่ เพิ่มวงสังคมของตัวเองให้กว้างขึ้น
อืม
พอเจออะไรใหม่ๆอ่ะ บางทีมันเจอเป้าหมายใหม่ไปให้โฟกัส
ค่ะ อ๋อ
อ่ ทำสิ่งใหม่
ค่ะ
นะคะ หรืออีกคำแนะนำคือทำสิ่งเก่า อ่า สิ่งที่เคยทำสมัยวัยรุ่นที่มันทำแล้วมีความสุขอะค่ะ
อ๋อที่เคยทำมาแล้วแล้ว happy บางคนอาจจะชอบเต้นรำตอนเด็กๆ
ใช่
พอโตมาทำงานไม่ได้เต้นรำกลับไปลองเต้นรำอีกสักทีนึงอาจจะมีเป้าหมายเดี๋ยวฉันจะไปชิงแชมป์ <laughs> อะไรเงี้ย
ค่ะ อา อา อะไรอย่างงั้นนะคะ
อืม
อา หรือว่าทำกิจกรรมที่เข้าสังคม หรือว่าทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับสังคมก็ได้
ค่ะ
ไปจิตอาสา ไปร่วมกิจกรรม พวกเนี้ยก็ทำให้ชีวิตเหมือนกับมีคุณค่ามากขึ้น
แล้วถ้าหากว่าเอ่อคนที่มี midlife crisis เนี่ยที่คุณหมอเคยเจอเนี่ยมีคนเข้าไปหาคุณหมอด้วยไหมคะไปปรึกษาอะไรเงี้ยหรือเราควรจะเริ่มไปปรึกษาเมื่อไหร่ยังไงดีฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ จริง ๆ ถ้าเรารู้สึกไม่แน่ใจในชีวิต หรือมันเริ่มมีความซึม ๆ มันไม่ค่อยที่จะมีความสุขเต็มที่
อืม
ไม่แน่ใจ จริง ๆ เนี่ยมา สามารถมาคุยกันก่อนได้อะค่ะ เพราะว่ามัน
ค่ะ
ม มันไม่ได้เป็นความเจ็บป่วยหรืออะไรอะค่ะ มันเป็นภาวะหนึ่งของชีวิตที่มันเกิดความสับสน เกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะ แล้วบางทีเราปรับตัวไม่ได้
อืม
เราก็เข้ามาคุยกับผู้เชี่ยวชาญสักหน่อยเพื่อที่จะพากันไปว่า
ค่ะ
อ่า เราจะคิดยังไง มุมมอง ปรับตัว ยอมรับระบายความรู้สึก
อืม
ทำยังไงดี
ปกติเขาที่คุณหมอเคยเจอนี่เขาใช้เวลาในการปรับกันนานไหมคะ
อืม
เหมือนเหมือนเจอปัญหาจาก midlife crisis กว่าจะปรับให้มันเข้าที่เข้าทางเนี่ยต้องใช้เวลานานไหมคะที่คุณหมอเคยเจอ
อาค่ะ ค่ะ อืม อันเนี้ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะขึ้นอยู่กับเพศด้วยนะคะ
อืม
ยกตัวอย่างเนาะ ผู้หญิงในวัยกลางคนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
คือตอนวัยรุ่นน่ะ ผู้หญิงชอบ take care คนอื่น
อ่ะ
อา อันนี้ว่าโดยส่วนใหญ่
นิสัยผู้หญิงอืม
อาค่ะ พอเข้าสู่วัยกลางคน ผู้หญิงจะเปลี่ยนมา take care ตัวเอง
อือหือ
อา ขณะที่ผู้ชายเนี่ยในวัยกลางคนเนี่ยจะเป็นเพศที่ชอบย้อนมองและเสียดายมากกว่า
ดังนั้นคนที่มีปัญหา midlife crisis ก็อย่างนั้นจะเป็นผู้ชายมากกว่าป่ะคะที่คุณหมอเคยเจอหรือไม่เกี่ยว
อา ไม่เกี่ยวค่ะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ความเครียดของชีวิต
อือหือ
การเลี้ยงดู ประสบการณ์ ความสามารถในการปรับตัวของแต่ละคน
อืมค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าผู้ชายที่มาหาคุณหมอส่วนใหญ่ถ้าจะคุยก็จะคุยว่าฉันเสียดายช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่น่าเลยถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ฉันจะได้แบบนี้
อา
พลาดเป้าไป
ค่ะ
แล้วคุณผู้หญิงที่คุณหมอบอกว่าจะหันมาดูแลตัวเองนี่คือยังไงคะคุณหมอ
อันนี้คือจากการศึกษาวิจัยส่วนใหญ่เนาะว่าวิกฤต
ค่ะ
อ่า วัยกลางคนของผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะคะ
อืมหมายถึงว่าผู้หญิงพอมีวิกฤตวัยกลางคนหลายคนปรับตัวด้วยการมาดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นเป็นวิธีที่ดีมากวิธีหนึ่งเนาะในการที่จัดการกับวิกฤตวัยกลางคน
อ่า
ก็คือหันมาดูแลตัวเอง
ค่ะ
ในช่วงวัยนี้แหละ เพราะมันนอกจากจิตใจมันเปลี่ยน ความเครียดมันเปลี่ยน เอาจริง
ค่ะ
ๆ ร่างกายมันก็เปลี่ยนอย่างชัดเจน
เปลี่ยนเนาะ ไซส์มันก็เปลี่ยน
อา ค่ะ
<laughs> บางทีเราหันมาดูแลตัวเองพอมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวเองเราจะรู้สึกว่ามันสดชื่นมันสดใสอะไรมากขึ้น
ใช่ค่ะ
อาจจะเริ่มต้นจากการออกกำลังกายก่อนก็ได้เหมือนกัน <laughs> นะ
เยี่ยมเลยค่
อ่ะคุณผู้ชมนี่เราคุยกันถึงเรื่องของ midlife crisis นะคะเผื่อท่านไหนรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้ซึมๆ แล้วเราอยู่ในช่วงของ midlife crisis ที่คุณหมอบอกคืออายุประมาณ สี่สิบ ถึง หกสิบ ปี ลองดูแล้วกันว่าเราจะจัดการกับตัวเองอย่างไร แต่ว่าหากว่าแหมมันไม่ไหวละนะลองไปคุยกับคุณหมอหน่อย จริงๆ คุณหมอบอกไม่ต้องไม่ไหวหรอก เริ่มมีปัญหาอยากจะคุยคุณหมออยากระบายก็ไปได้เลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ใช่ ค่ะ
ส่วนตอนนี้ไปติดตามกันต่อกับพี่บัญชาค่ะ